นี้ก็อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่เป็นจุดเช็คอินใหม่ของคนนักท่องเที่ยวเนาะอ่าก็ปราสาทศรีเทพนี้ขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาก็แนะนำให้มาท่องเที่ยวนะสำหรับใครมาแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะเข้าไปเดินให้ทั่วสำหรับตัวปราสาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอศรีเทพนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ ก็ได้ขึ้นเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งที่เจ็ดของประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับจุดแรกที่จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวนั่นก็คือการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณเนาะอายุพันกว่าปีนะครับ โดยร่างที่สมบูรณ์ที่สุดจะเป็นร่างของสุภาพสตรีผู้หญิงนะครับที่พบโครงกระดูกมีความสูงเกือบสองเมตรนะครับก็คือหนึ่งเมตรเก้าสิบกว่าสำหรับอีกสองโครงจะเป็นโครงกระดูกผู้ชายโบราณเนาะจะมีลักษณะเตี้ยกว่าเยอะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเมื่อออกมาจากจุดชมโครงกระดูกมนุษย์โบราณท่านก็จะพบพระปรางสองพี่น้องนะครับอ่าพระปรางสองพี่น้องก็พระปรางอันแรกจะมีความสมบูรณ์มากอ่ายังคงตั้งตระหง่านอยู่ส่วนอีกอันหนึ่งจะล้มตามกาลเวลาเนาะอีกอันหนึ่งก็คือสถานที่ประกอบอากิจนะต่างๆหรือประกอบกิจกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับแลนด์มาร์คก็จะคือรูปคนที่มาคอยค้ำจุนบริเวณสถานนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดหน้านะครับก็มีหน้าลิงหน้ายักษ์หน้าช้างหน้างัวนะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดหน้าส่วนอันนี้ก็คือธรรมจักรโบราณที่ขุดค้นพบนะครับคาดว่ามีอายุราวหลายพันปีนะครับอ่าก็เป็นที่ประกอบกฤษณสถานที่สำคัญเนาะก็เลยต้องมีธรรมจักรแบบนี้นะครับ
ปราสาทศรีเท
ส่วนอันนี้ก็คือพระปรางอ่าพระปรางที่มีความสมบูรณ์มากอ่าอยู่ในบริเวณอ่าอุทยานแห่งชาติศรีเทพนี้นะครับอ่าอีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือไอติมนะครับ
พ